เผลอไปเดี๋ยวเดียวแล้วก็ จะ สิ้นปีกันแล้ว
ครับ
นะจ๊ะ วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่สามร้อยหกสิบสี่
หกสิบห้าครับ
เอาหกสิบห้านะ
ครับ แต่ถ้าผ่านก็สามร้อยหกสิบสี่ครับ
สามสิบหนึ่งธันวาใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
เอาละวันพรุ่งนี้นี่
อืม
เตรียมตัวให้ดี บางคนไม่แอบกระซิบหลวงพ่อนะ หลวงพ่อก็ ไม่ถามไม่ได้เลย บอกทำไมลำพึงอย่างนั้น ว่าคนเรามันก็มีบ้างแล้วนะอ่า มีอะไรเหรอ มันก็ มีบ้างบางครั้งมันก็มีความจำเป็นโอ้
นี่
ทราบจำเป็นเรื่องอะไรนะ เอาถามวันที่หนึ่งมกราไม่ได้เลย จะได้ยกมือได้ มา <laughs> อยู่แถวๆนี้แหละ <laughs> จะให้ถามวันที่หนึ่งมกราบอกไม่ได้จะถามสองวัน
อ๋อ
เออ <laughs> เตรียมอุปกรณ์ให้ดีนะวันพรุ่งนี้นี่ ใครจะแตกผลิหรือว่าแตกปริ อืม ต้องถามอย่าจำเป็นต้องถามต้องถามเพราะเรามาเกิดเพื่อการนี้นำมาสร้างบารมี มาทำพระนิพพานแจ้งแสวงบุญสร้างบารมี เมื่อมาเกิดเพื่อวัตถุประสงค์นี้ต้องถามไม่ได้ จะต้องถามทุกนี่ขนาดถามทุกวันนี่เห็นไหม
ครับ
เผลอเป็นไม่ได้นี่ ทุกอย่างเผลอเป็นเศษหมด ไม่ทำบุญไม่ได้เพราะนั้นต้องถามทุกวัน
ครับ
<laughs> นี่นะจ๊ะก็ไม่เป็นไรถ้าวันพรุ่งนี้นี่ สมมติว่า เราอืม ยังยกมือไม่ได้แล้วก็ไปแอบแอบตรงไหนไว้ก่อนดิ <laughs> ให้คนยกมือได้เขามาอยู่แถวๆหน้า <laughs> เออ แล้วไปยกมือตอนนี้ถามว่า เกือบครบเนี่ยเอ
อ๋อ
อตอนนั้นเราจะได้องอาจหน่อย <laughs> แล้วพอวันที่หนึ่งมกราเราค่อยมานั่งแถวหน้านะ
อืม ครับ
เออแถวหน้าหน้าอย่างเงี้ย พอถามว่าวันที่หนึ่งมกราใครสั่งสมบุญบ้าง
อืม
โอ้โหกันนี้ปุ๊บพับเลย
ครับ
อย่างนี้ <laughs> แต่ก็เป็นสิ่งที่ น่าชื่นใจนะจ๊ะที่ เรามา อยู่ธุดงค์ ปีใหม่กัน
ครับ
อยากให้เป็นธรรมเนียมปฏิบัติเลยเพื่อตัวของเราเอง และและและ และ เพื่อ ชาวพุทธ ทุกคนด้วย แต่ที่ชาวพุทธนี่ ห่างเหินการสร้างบารมี มาก แล้วก็ใช้วันเวลาของชีวิต ไม่ถูกหลักวิชาเลย วัน สิ้นปี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ย ไปเปิดศักราชด้วยการ ดื่มเหล้าเจ้าชู้เล่นการพนันอะไรอย่างนี้มันไม่ถูกหลักวิชา แล้วจะเอาอะไรไปอวยพรเขาอย่างที่พูดผ่าน ดี เอ็ม ซี ทุกวัน
ครับ
เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องหวนกลับมาใหม่มาถอยหลังลงคลอง แต่ว่ามันคลองแห่งธรรมแห่งความถูกต้องดีงาม เราเดินออกนอก เส้นทาง ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้ทรงสั่งสอนกันแล้วแหละ ถ้าเราชาวพุทธเดินออกนอกทางอย่างนี้ แล้วชาวโลกจะได้ใคร เป็นต้นบุญต้นแบบ เขาก็ยังคง เดินไม่ถูกทางอย่างนั้นไปเรื่อยๆก็ยังเป็น ความ หวังลึกๆนะจ๊ะเฝ้าเพียรฝันว่า สักวันหนึ่งทุกวัดทั่วประเทศเนี่ย ซึ่งมีตั้งสามหมื่นกว่าวัด พอถึงวันพระก็ดีเนี่ยวันอาทิตย์ก็ดี วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็ดี หรือวันสิ้นปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ย ต้องเข้าวัดกันแล้วแหละ เข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมและก็บำเพ็ญบุญ โดยเฉพาะในช่วง เนี่ยช่วงเนี้ย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ทุกวัดนะ ทุกวัดควรจะจัดธุดงค์ เรามาอยู่ธุดงค์อย่างที่วัดเราทำอย่างเนี้ย
ครับ
ก็เฝ้าเพียรฝันไว้อะ เพราะว่า ไอ้จะไปแนะนำอะไร ก็กับท่านคงจะไม่ใช่ง่ายนะ ทั้งที่เจตนาดีในเวลาจะไปถวายความรู้ก็ไม่ใช่ง่ายนะ
ครับ
ถวายนะไม่ได้ไปเอานะ
ครับ
ขนาดให้เนี่ย ยังเอาเรื่องเหมือนกันแหละไม่ใช่ง่ายเพราะนั้นก็ได้แต่เฝ้าเพียรฝัน
ครับ
แล้วก็ฝันดังๆอย่างเงี้ย
ครับ
ไปเรื่อยๆ แล้วพวกเราก็ช่วยกันดังๆกันต่อไปนะ
ครับ
คือท่านอาจจะกังวลเนี่ย เอ๊ะแล้วเราจะทำอะไรเนี่ย จะไปชวนใครจะมาเลย
อืม
มาแล้วเราจะทำอะไรอย่างไร กิจกรรมเยอะ ถ้าเราไม่ให้กิจกรรม ซึ่งเป็นทางมาแห่งบุญเนี่ย เดี๋ยวคนอื่นก็ไปดึงไปสู่กิจกรรมอื่น
ครับ
ถ้าเราไม่ดึง ชาวพุทธมาหรือเพื่อนมนุษย์มาคนอื่นเขาก็ดึงไป เพราะจะมีกระแสสื่อสิ่งแวดล้อมเนี่ย มันมาทุกทิศทุกทางทุกวันทุกอนุวินาทีแม้แต่เราตอนช่วงเรานอนหลับเนี่ยแหละ
ครับ
ก็มีมาอยู่เรื่อยๆอย่างนี้ เพราะนั้นถ้าทุกวัดนะจ๊ะ จัดอย่างเนี้ยจัดธุดงค์ชวนญาติโยมเข้าวัด ใหม่ๆก็อาจจะมีสัก สองคนสามคนก็ไม่เห็นแปลกอะไร ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีงาม และต่อไปมันก็จะเจริญงอกงามต่อไปในอนาคต เมล็ดพันธุ์พืชเมล็ดเดียวนี่ ปลูกลงไปเถิด แล้วมันรดน้ำพรวนดินต่อไปมันก็ ขยายออกมา เป็นต้นกิ่งก้านสายขาใบดอกผล เยอะแยะ เกิดขึ้น ถ้าทุกวัดทำได้อย่างนี้นะ ชาวพุทธก็จะหวนคืนมาใหม่ แล้วก็ต้องทำความเข้าใจกับชาวพุทธบอกกับญาติโยมและโยมอยากฟังธรรมเรื่องอะไรล่ะ
อืม
ความรู้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ถาม หรือโยมก็ไปบอกพระเองว่า วันอาทิตย์ ที่จะถึงหรือวันพระจะถึงอยากฟังธรรมเรื่องอะไรท่านจะได้มีเวลา เตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมบทเรียน ถ้าตรงไหนที่ยังไม่เข้าใจ พอท่านลงจากธรรมะลงจากสติ ก็ไปกราบเรียนถามท่าน เพิ่มเติมได้ ไม่เข้าใจ วันอาทิตย์นี้วันพระนี้ อาทิตย์ถัดไปท่านก็ จะได้ไปศึกษาเพิ่มเติมหรือศึกษาร่วมกัน เพราะเราชาวพุทธก็ต้องศึกษาร่วมกัน พระพุทธบุตรจะไม่ได้เป็นพระอรหันต์เนี่ย เพราะฉะนั้นก็ ทำอย่างเนี้ย เดี๋ยวชาวพุทธก็จะหวนกลับคืนมาใหม่ นี่นะจ๊ะ แล้วก็วัดร้างเนี่ย ทำให้เป็นวัดไม่ร้างเนี่ยมันง่าย วัดร้างคืออะไรวัดร้างคือวัดที่ไม่มีพระ
ครับ
ก็จะไปยากอะไรล่ะ
อืม
เราก็ไปนิมนต์พระมา
อืม
ท่านอาจจะไม่มาอยู่ประจำก็ไม่แปลก แต่ในเทศกาลที่สำคัญเนี่ยญาติโยม เราไปไปวัดร้างตรงนั้นก่อน ไปปัดกวาดเสนาสนะให้ดูมัน ร่มรื่นอะไรต่างๆ แล้วเราก็ไปชวนกันสวดมนต์ไหว้พระก่อน
อืม
ญาติโยม ว่ากันเองไปก่อนเหมือนอย่างในประเทศอินโดนีเซียเนี่ย
ครับ
อดีตประเทศ เมืองพุทธศาสนายุครุ่งเรืองก็ยุคศรีวิชัยเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวนี้วัด วัดร้างพระนะแต่ไม่ร้างญาติโยม
อืม
ญาติโยมยังเข้าวัดอยู่แม้ไม่มีพระ
เออ
นะจ๊ะ ไปถึงก็ไปทำวัดสวดมนต์ทำภาวนามีคณะกรรมการ ดูแลวัดอย่างดี เพราะฉะนั้นเนี่ยวัดร้าง ร้างแค่ไม่มีพระเท่านั้นเอง แต่ยังมีชาวพุทธที่ให้ความสำคัญตรงนี้ ที่ในประเทศไทยเนี่ยเรามีพระมาก มากกว่าในประเทศอินโดนีเซียเนี่ย ถ้า เราทำตรงนี้ได้ โดยอาจจะเริ่มต้นมาจากไปชวน ญาติโยมผู้เฒ่าผู้แก่มาสวดมนต์ไอ้ตรงวัดร้างนั่นแหละ บ่อยๆนะครับนะครับเดี๋ยวก็ไปนิมนต์พระมาอาเทศวันพระก่อน อาเทศวันอาทิตย์ ญาติโยมแถวนั้น มาฟังที่ท่านก็ไม่เป็นไร ถึงเวลาท่านก็กลับวัดของท่าน นะครับนะครับก็ จากวัดร้างก็จะมีพระ มา มาช่วงสั้นก่อน ต่อไปก็จะมีอยู่ยาวนานเพิ่มขึ้น และในสุดคำว่าวัดร้าง ก็จะหายไป นี่นะจ๊ะนี่ก็เป็นสิ่งที่ควรทำเพราะฉะนั้นนี่เราเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีทีเดียวที่เรามาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ด้วยการมาอยู่ธุดงค์อย่างเนี้ยอย่างนี้ดีดีแล้วนะจ๊ะ และเรามีกิจกรรมงานบุญเยอะแยะเลย นอกเหนือจาก การมาให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา แล้วเห็นไหมจะเห็นเนี่ย แท่นที่ตั้งอยู่ข้างหน้าพวกเราเนี่ย
ครับ
วันพรุ่งนี้สามสิบหนึ่งธันวาคม เราจะอัญเชิญพุทธปฏิมากรพระธรรมกาย มาตั้งไว้ตรงนี้ เพื่อที่ จะทำประกอบพิธี ปฐมฤกษ์ อัญเชิญ พระธรรมกาย องค์นี้เนี่ย ไปประดิษฐานที่วัดที่ประเทศศรีลังกา เป็นปฐมฤกษ์นะจ๊ะ
สาธุ
ซึ่งเขาขอมา หนึ่งร้อย องค์
ครับ
แต่หลวงพ่อก็เพิ่ม ให้อีกหนึ่งองค์เป็น หนึ่งร้อยหนึ่งคือต้องเกินร้อยสักหน่อย
สาธุ
เกินร้อยไป หนึ่งองค์
ครับ
แปลว่าหนึ่งศูนย์หนึ่งร้อยหนึ่ง
ครับ
องค์ไปก่อน นี่นะจ๊ะ ก็เป็นจุด เริ่มต้นที่ดี เราเตรียมตัวเตรียมใจรักษากายวาจาใจสะอาดบริสุทธิ์ ต่อเนื่องมาตั้งแต่วันศุกร์ วันเสาร์วันนี้วันอาทิตย์สามวันแล้ว
ครับ
เอาพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง เราก็ จะได้มาร่วมกัน ประกอบพิธีอัญเชิญเป็นปฐมฤกษ์ นะจ๊ะ
ครับ
ซึ่งเราก็จะได้เห็นว่าเออ เมื่อ สมบูรณ์แบบแล้วมีแท่นแล้วเนี่ย ลักษณะจะเป็นอย่างไรไม่มีแท่นเราคงเห็นแล้วที่
ครับ
สามองค์ตรงนั้น
ครับ
นะจ๊ะและหลวงพ่อก็จะเลือกองค์ที่เป็นสีทอง แต่จะพยายามทำทอง ที่ ไม่ทำให้หน้า ผิดเพี้ยนเพราะเงาสะท้อนมาก
ครับ
เกินไปเนี่ย ถ้าเป็นสีทองก็ดูรู้สึกจะดูดี และพอประดิษฐานมีจักรแก้วสามจักร ส่งท่านให้ รอย องค์ท่านขึ้นมาเนี่ย จะดูเด่น แล้วก็จะยังไม่มีที่ไหนในโลก แต่ว่า เราก็จะเป็นจุดเริ่มต้น
ครับ
เป็นครั้งแรก ของโลกนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้มีส่วนแห่งบุญนี้เนี่ยให้มาทำซะ ไม่กำหนดกฎเกณฑ์ว่าจะทำเท่าไหร่ ชวนลูกชวนหลาน เด็กตัวเล็กๆให้เขาเก็บ ไอ้ค่าขนมของเขาเนี่ยแหละ อย่ากระปุกอะไรเข้ามาเนี่ย เอาคนละเท่าไหร่ก็ทำไปเถอะ แต่ถ้าจะจารึกชื่อหนึ่งมาจากพื้นที่จำกัดก็มีเงื่อนไขนิดหน่อยเท่านั้นเอง แล้วก็จารึกได้แค่สิบชื่อทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษ พุทธปฏิมากรนี่หรือพระธรรมกาย แต่ละองค์นั้นก็จะ อยู่ไปได้เป็นพันปี เพราะวัสดุที่ก่อสร้างนั้นอยู่ได้ยาวนาน
ครับ
ถ้าหากว่ามันจะเสื่อมสลายไปตามธรรมชาตินะจ๊ะ
ครับ
ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ ไม่ไม่มีใครมาทุบมาทำลายมาอะไรแล้วก็ ตั้งอยู่เฉยๆก็จะอยู่ได้ยาวนาน
ครับ
แต่ว่าพุทธปฏิมากรนี้ก็จะเป็นตัวแทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไป เป็นหลักเป็นประธานในการให้แสงสว่างที่นั่น ของชาวพุทธที่ประเทศศรีลังกา ไปในนามของพวกเรานี้เราก็จะได้มีส่วนแห่งบุญตรงนี้นะจ๊ะ
ครับ
พุทธศาสนาของเมืองไทยเนี่ยเราเอามาจากศรีลังกานะ อย่างที่ไล่ฟังผ่านทาง ดี เอ็ม ซี นะ เพราะว่าที่ประเทศศรีลังกาพุทธศาสนาเข้ามาในยุคที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านยังทรงมีพระชนชีพอยู่ เราเพิ่งรับมาภายหลังเมื่อ ประมาณพันปีเศษๆนี้ ส่วนตอนนั้น สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้ว
ครับ
ดังนั้นเราจึงเหมือนเมืองพี่ เมืองน้องกัน นี่ก็เป็นบุญพิเศษ บุญหนึ่ง ในวันพรุ่งนี้ แล้วก็ ภาคค่ำใช่ไหมจ๊ะ
ครับห้าโมงเย็นครับ
ห้าโมงเย็น
ครับ
เราก็เห็นเลยไหมจ๊ะนะเห็น
อืม
ที่เห็น อะไรที่เราเตรียมไว้สำหรับ จะอัญเชิญจากแก้วจักรที่สอง
อัญเชิญ ครับ
บูชาธรรม มหาปูชนียาจารย์ คือพระเดชคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายของเรา
ครับ
สวยไหมจ๊ะน่าสวยไหม
สวยครับ
อ่าไม่มีที่ไหนเลย
อืม
ตรงนั้นแหละจ้ะ
อืม
ตรงนั้นจะ เป็นที่ เราจะได้ อีกหนึ่งบุญ ซึ่งจะเป็นประวัติศาสตร์ชีวิตของการสร้าง บารมีของเราณช่วงนี้วันนี้พรุ่งนี้ ก็ ในโลกนี้จุดที่สว่างที่สุดคือที่ของเรา
สาธุ
เพราะเราทำความสว่างให้มันเกิดขึ้น
ครับ
นะจ๊ะ และแต่จะเป็นสโมสรของชาวสวรรค์
โอ้
นี่ ชาวสวรรค์นี่ โอ้ จะมาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ที่นี่นะ
อ่า
เอ อ เพราะที่ใดมีผู้ประพฤติธรรม ที่นั้น เทวดา จะมาอนุโมทนาสาธุการ
ครับ
ให้ได้มีส่วนในบุญเพราะเขาหมดโอกาสในการที่จะได้บุญแบบของเราได้อย่างเต็มที่
อืม
จะได้แค่บุญอนุโมทนา
ครับ
ที่เราทำกับที่เราอุทิศไปให้จะเป็นหลักนอกจากกรณีพิเศษที่มีบันทึกในพระไตรปิฎก ก็มีไม่กี่รายเท่านั้นแหละ นอกนั้น เก้าสิบเก้าจุด เก้าสี่ ตัว จะ
ครับ
อนุโมทนาบุญเท่านั้นเลย จะเป็นสโมสรเลยที่ชุมนุมของชาวสวรรค์
อืม
อยู่ไม่ได้หรอก ถ้าเราทำความดีถึงขนาดนี้ต้องลงมา
ครับ
มีเรื่องราวในใน พระไตรปิฎกทั้งเยอะแยะเห็นไหมจ๊ะ
ครับ
แค่ นายตินบาล เอาเสื้อผ้า ไปขาย
ครับ
เพื่อซื้อด้ายและเข็มมา เป็น บริวารของกฐินและนุ่งใบไม้แทน
ครับ อืม
สิ่งที่ทำได้ยากอย่างนั้น พระอินทร์ยังจะต้องเสด็จลงมาเลย
ครับ
ทั้งๆที่ในโลกมนุษย์ไม่อยากลงมาหรอก เพราะกลิ่นมนุษย์นี่ เหม็นเหม็น
เหม็น
เออ <laughs> ฉะนั้นไม่ค่อยจะอยากลงมา <laughs> แต่ว่า กลิ่นศีลกลิ่นธรรมที่มนุษย์ทำเนี่ย ไปกลบกลิ่นอันนี้
อืม
แล้วก็หอมหวนทวนลม ทวนกระแสเนี่ย
ครับ
ไปถึงชาวสวรรค์ เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้จะเป็นที่ชุมนุม ของชาวสวรรค์เลย
สาธุ
นี่นะจ๊ะ ช่วงนี้ก็เยอะแยะกันไปหมดละ เพราะก็มาชื่นอกชื่นใจทีเดียว มาผูกเราได้ทำถูกหลักวิชา มาอยู่ธุดงค์และยังมีเรื่องน่ารักของ หนูน้อยเด็กชายสหัสชัยวัยนะ น่ารักทีเดียว
ครับ
ปีนี้ก็สี่ขวบเศษๆแล้ว
ครับ
มาอยู่ธุดงค์กับป้าหลิน
ครับ
ก็ป้าหลินจะไปนอนอยู่ใน เรียกอะไรนะ
วิหารน้อย
วิหารหลังเดียวกัน
ครับ
เด็กชายสาชัยไว้บอก ป้าหลินครับ ไม่ได้ ผิดกติกา
โอ้
หลวงพ่อ บอกว่าไม่ให้ ใครอยู่ ใน
วิหารน้อย
วิหารหลังน้อยนี้สองคน
โอ้
ต้อง อยู่กันคนละหลังเออ อาสี่ขวบกว่ายังคิดได้ อาปหลินก็อ่ะอ่ะงั้นเอาเอาวิมานมาติดกัน
เฮ้
มหาวิหารติดกัน พอตกกลางคืนก็เอ๊ะ ทำอะไรฮะ ก็แอบย่องย่องไปดูสิ
ครับ
มาป่านนี้คงหลับอุตุไหม
อืม
ไปดู โอ้
อืม
เด็กชายสหัสชัยวัย กำลังสวดมนต์นะ
โอ้สาธุ โอ้
สวดมนต์เสร็จป้าหลินก็ดูต่อว่าจะทำอะไร
อืม
นั่งสมาธินะ
โอ้สาธุ
ถูกหลักวิชาอยู่ธุดงค์เลย
โอ้
แล้วก็ล้มตัวลงนอน
อืม
หลังจากนั่งสมาธิแล้ว
ครับ
แต่เนื่องจากก็ไม่เคย นอนลำพังคนเดียว
ครับ
หลายทีก็กลิ้งไปกลิ้งมาป้าหลินก็เป็นห่วง ตีหนึ่งตื่นก็มาดู
ครับ
เอ๊ะ ยังดิ้นไปดิ้นมา
ครับ
สักพักก็หลับไป
อืม
เอาไปถึงเวลาเสียง
อืม
สัญญาณปลุกขึ้นมาน่ะ
ครับ
เพลงตื่นเถิด อย่าลืมว่าเพิ่งหลับไปตอนตีหนึ่งนะ
ครับ
เพราะว่าแปลกที่
อืม
แต่พอถึงเวลาตื่นเถิด
อืม
สาชัยไว้ตื่นขึ้นมา
อ๋อ
เออ นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย ถ้าเดินไปไหนมาไหน พี่ๆอุบาสิกาจะเข้าไปจับตัว หยุดก่อนเออ บ่ได้บ่ได้ ถูกตัวบ่ได้ เพราะว่ามาอยู่ธุดงค์ถือศีลแปด
โอ
เออ
้
สี่ขวบเศษนะ
โอ้
เนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องที่น่ารักมากเลย
ครับ
เมื่อคืนนี้ที่ หลวงพ่อ ในฐานะครูไม่ใหญ่หลุดเนี่ย ก็เล่นแต่งชุดทักซิโดมาอย่างนี้ แล้วก็ พรรคพวกเดียวกันก็ยืนเรียงแถวเนี่ย
ครับ
พวกอัศวินกองทัพธรรม
ครับ
ไปแซวเขา ไปเจ้าพ่อเสียงไห้มั่ง และที่สำคัญบอกว่า จะไปแต่งงานเนี่ย
โอ้
เออ แต่
อืม
เด็กชายสาเทวัย
อืม
หน้าอย่างกับนักบวช
อ่า
เฉยๆเหตุผลที่แต่งตัวมาคือ
อืม
จะมาร้องเพลงให้
อ๋อ
ครูไม่ใหญ่ฟัง
อ๋อ
ออกไมค์ แม่ ครูไม่ใหญ่กลัวหลุดนั่นเลยไม่ให้ร้อง เออ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ารักนะจ๊ะ
ครับ
ดังนั้น ต้องรักษาใจให้ใสๆนะอย่าลืมนะ
ครับ
ใจต้องใสๆเมื่อเรามาอยู่ธุดงค์แล้ว มาเพื่อการนี้ก็ต้องทำให้มันถูกหลักวิชา ตอนนี้เราถูกแพร่แพร่ภาพ ผ่านดี เอ็ม ซี ทั่วโลกนะ
ครับ
เพราะฉะนั้น ภาพนี้จะเป็นภาพที่งดงามที่จะสร้าง แรงบันดาลใจ ให้เกิดขึ้นกับผู้มีบุญ ทั่วโลก ทุกคนเลย ถึงแม้จะเวลาจะต่างกันทางโลกแต่เวลาธรรมกายตรงกัน
อืม
บางแห่งตีหนึ่งตีสองตีสามแต่เขาก็ เปิดของเราดูด้วยความปิติเบิกบาน และแรงบันดาลใจนี้แหละทำให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นมาในโลกซึ่ง สิ่งที่เราจะได้รับคือบุญกุศลที่ เราอยู่ในฐานะเป็นต้นบุญต้นแบบ
สาธุ
ที่ดีนะจ๊ะ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะ มีพิธีบันทึกภาพประวัติศาสตร์ อย่าขาดกันนะจ๊ะ ไปบันทึกภาพประวัติศาสตร์ แล้วก็มีพิธีบูชามหาธรรมกายเจดีย์และบูชา มหาปูชนียาจารย์กัน ส่วนการปฏิบัติธรรม ตามสวนต่างๆเราก็งด ในช่วงนี้นะจ๊ะ วันนี้หลวงพ่อขออนุโมทนาสาธุการและความอวยพร ให้ลูกทุกคนนั่งพับเพียบ หลับตา พนมมือขึ้นมาพร้อมกัน นึกถึงบุญทุกบุญที่เราทำผ่านมา ให้เป็นดวงบุญใสๆติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ทำใจชุ่มๆให้ติดเป็นนิสัยเลยนะจ๊ะให้ติดเป็นนิสัยเลย ขออนุภาพบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ อำนาจสิทธิเฉียบขาดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์นับประสงค์ไขพระองค์ไม่ถ้วนในอายตนะนิพพาน บารมีธรรมของพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระอรหันตเจ้าทั้งหลาย บารมีธรรมของพระเดชคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี สดจันทัสโรบุคคลพบวิชาธรรมกาย บารมีของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาอาจารย์กนกยูง และมหาทานบารมีศีลบารมีเนคขมมะปัญญาวิริยะขันติ สัจจาธิฐานเมตตาอุเบกขาบารมี ที่ได้สั่งสมอบรมมาตั้งแต่ปฐมชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ สร้างบารมีเรื่อยมานับภพนับชาติไม่ถ้วนไปจนกระทั่งถึงปัจจุบันในชาตินี้ จงมารวมอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้กลั่นกายวาจาใจธาตุธรรมจำคิดรู้ให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ให้หลุดพ้นจากการเป็นบาปเป็นทาสของพญามาร ให้หลุดพ้นจากวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์วิบากกรรมวิบากมาร อุปสรรคต่างๆนานาในชีวิต ทุกโศกโรคภัยสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายให้ละลายหายสูญไปให้หมด ให้ลูกทุกคนสมบูรณ์ไปด้วยมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ให้สมบูรณ์ไปด้วยมหาสมบัติอัศจรรย์ทันใช้ สร้างบารมีในชาตินี้อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายดาย ให้สมบัติใหญ่ไหลมาเทมาทุกวันทุกคืน ทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับทั้งตื่นทั้งนั่งนอนยืนเดิน ให้หมดหนี้สินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบารมี จะประกอบธุรกิจการงานอันใดที่เป็นสัมมาอาชีวะ ก็ให้ประสบความสำเร็จเป็นอัศจรรย์ ให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ เป็นมหาเศรษฐีคู่บุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ธรรมอันใดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระเดชคุณหลวงปู่และคุณยายอาจารย์ได้บรรลุ ขอให้ลูกทุกคนจงบรรลุธรรมนั้น จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้เป็นที่รักของมนุษย์ของเทวดาทั้งหลาย อัคคีภัยโจรภัยราชภัยภัยทุกชนิดจะได้มาค้ำคลาย ให้พบปะแต่สิ่งที่ดีงามที่จะนำชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ที่เป็นบรรพชิตที่ขอให้ได้สร้างบารมีให้ได้ตลอดลอดฟัง จะได้มีอุปสรรคอันใดเกิดขึ้นมาขัดขวางในหนทางการสร้างบารมี ให้เป็นเนื้อนาบุญเป็นอายุศาสนา ปฏิบัติธรรมะก็ขอให้ได้พบพระธรรมกาย จะศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้แตกฉานทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวท จะเทศนาก็ให้ไพเราะเบื้องต้นท่ามกลางเบื้องปลาย บริสุทธิ์บริบูรณ์ทั้งอรรถะและพยัญชนะ ใครได้ยินได้ฟังธรรมขอให้ได้บรรลุธรรมกาย ความปรารถนาใดก็ตามที่ลูกทุกคนได้ตั้งใจเอาไว้อย่างดีแล้ว เป็นใบเพื่อการสร้างบารมี ขอความปรารถนานี้ จงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จ จงเป็นผลสำเร็จ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกายของพระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ จงทุกประการเทอญ
สาธุ